สวัสดีครับพี่น้อง FC บ่าวปลาบ้านหนอง Channel FC ของสาวน้อยเพชรแพงสุขุมสุคน ว่าที่อยู่ไทยอยู่หน้าอยู่ป่าอยู่ดอย อยู่ไฮ่อยู่สวน มื้อนี้มาพบพ้อกันครับวันที่ 21 มีนา 2566 ครับพี่น้อง หลังจากที่ได้เบิ่งไลฟ์สดของน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี้จากที่บ่าวผู้ไทยได้ไปขออนุญาตน้องอุ๋งอิ๋ง เฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆให้เฮาได้เบิ่ง ก็ถือว่าบ่าวผู้ไทยได้ออกมาเว้าแล้ว ว่าหลังจากที่บอกน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้บอกกล่าวว่าให้ไลฟ์สด แบบบ่สะดุด ก็ถือว่า เมื่อคืนนี่ก็บ่สะดุดอีหลีพี่น้อง นี่ก็เป็นความแปลกเลยเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเป็นความบังเอิญก็ แล้วแต่สิพี่น้องสิคิดต่างๆนานาจิตตังแล้วแต่ความคิดพี่น้อง บาดนี้สิมาเว้าเรื่องเพลง จบแบบบ่เท่ของบอสโจ มื้อนี้นะครับเด้อวันที่ 22 แต่วันที่ 21นะครับบอสโจยมนินทร์ก็สิได้ไปร้องสิได้ไป ถ่าย MV นะครับถ่าย MV มื้อนี้ กับทีมงานปลาลูกคอกหลายๆคน แล้วก็พระเอกโบวัชระได้ยินวางสั้นเป็นพระเอก ติดตามผลงานนะพี่น้องเด้อจบแบบบ่เท่ มื้อนี้สิได้ถ่าย MV เฮ็ด MV ออกมาแล้วสิมาเปิด สู่สายหูสายตาสู่มิตรรักแฟนเพลงให้รับชมรับฟังกันกับวันที่ 27 วันที่ 27 มีนาพี่น้อง รอเชียร์รอแช่รอดัน หลังจากที่พี่น้องได้เชียร์ได้ดันเพลงเลือกเขา สาอ้ายเดี๋ยวนี้ได้4,100,000กว่าวิว ภายใน6 มื้อก็ถือว่าสุดยอดอีหลี หอบฝันมาลังหัน2 เดือน ภายในองค์หญิงมาอยู่2 เดือนแล้วก็เฮ็ดซิงเกิลขึ้นมาหอบฝันมาลังหัน เดี๋ยวนี้ได้8 ล้านกว่าวิวก็ถือว่า ยังติดหนึ่งมาแรงในเพลงในลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก หลายสัปดาห์มาแล้วพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับ FC ซอยเสียซอยสนับสนุนคือเก่าคือเดิม มื้อนี้หลายๆบรรยากาศ หลายๆบรรยากาศที่ หลายๆช่องที่ได้ถ่ายทอดออกมา ได้ ถ่ายทอดเรื่องคนดูแลน้องอุ๋งอิ๋งอีกคนหนึ่งก็คือ น้องหมอนอิงครับ หลังจากที่ได้เบิ่งอยู่หน้าเวทีเมื่อคืนนี้ที่เพิ่นได้ไลฟ์สด ให้เบิ่ง ก็ถือว่าน้องหมอนอิงเฮ็ดออกมาได้ดีครับ สำหรับน้องหมอนอิงก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ ดูแล น้องอุ๋งอิง ก็คอยปรับคอยเปลี่ยนกันไปพี่น้องอาจจะถือใจแน่บ่ถือใจแน่ก็จะฟ้าว่ากันนะพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ครับ อยากมาทักทายพี่ทักทายน้อง หลายๆ เรื่องหลายๆ ราวที่เว้าให้พี่น้องฟัง บ่ว่าสิเป็นเรื่องเพลงบอสโจ เพลงจบแบบบ่เท่ บ่ว่าสิเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งมีคนดูแลเพิ่มอีกผู้หนึ่งก็คือน้องหมอนอิงครับ ซอยสนับสนุนซอยเชียร์น้อง แล้วก็ทีมงานโปรโตคอลมื้อนี้สิได้ไปแสดง MV ให้บอสโจ ยมนินทร์ เพลงจบแบบบ่เท่ แล้วก็หลายๆ เรื่องหลายๆ ราว ให้ไปติดตามที่ช่องสาวน้อยเพชรแพง ให้ไปติดตามที่ช่องหลายๆ ช่องที่ลงท้ายลำเพลิน Official นะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อที่รับติดตามช่องสาวน้อยเพชรแพง ติดตามช่องบ่าวปลาบ้านหนอง Channel ฝากกดติดตาม ฝากเชียร์ ฝากแชร์ ฝากติดตามช่องบ่าวปลาบ้านหนองนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ใกล้ถึง 4,000 คนติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับ FC สุขุมสุคน คอนเทนต์มีสาระแน่ มีสาระแน่ก็ซอยเชียร์ซอยดันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสน แบมือไปด้วยแก้วมณีโชค โรคฮ้ายอย่ามาพาน จงเป็นของ FC บ่าวปลาบ้านหนอง Channel สุขุมสุคน ครับ เดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย อย่ามีแนวมากำมาไกล ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ